ครับผมก็มาต่ออีกชิ้นหนึ่งนะครับผมชิ้นนี้นะผมก็เป็น เป็นปีกนะผมเป็นปีกเป็นปีกก็เรียกว่าปีกปีกของของของตอของแก่นของไม้ หลุมพอนะผมซึ่งมีจะมีมากในภาคใต้นะครับผมครับ เป็นประมาณนี้นะครับผมนี่ครับ อันนี้คือมันมันมันนอนอยู่นะครับ แต่จะผมจะพลิกตั้งให้ดูนะผมว่า ลักษณะดั้งเดิมนะผมมันจะเป็นยังไงนะครับ ครับ ก็อาจจะดูงงๆหน่อยนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมพลิกให้ดูนะครับ ครับก็หนักพอสมควรนะครับผม เป็นอย่างนี้นะครับผมนี่นะครับ ก็คือหัวตรงนู้นนะผมก็จะต่อกับตัวตัวตอนะครับผม นี่ก็จะเป็นส่วนรากนะครับผม อยู่อย่างนี้นะครับผม ครับอยู่ประมาณนี้นะครับ สำหรับชิ้นงานนี้นะครับผมก็ กำลังจะทำเป็นเก้าอี้นะครับผมเก้าอี้ที่เป็นแบบว่านั่งนะครับแล้วก็ แบบยาวๆนะครับผมก็คือนอนได้เลยนะครับประมาณนั้นนะครับผม ก็ขนาดกว้างนะครับผมจากปลายนู่นถึงตรงนี้นะครับผมน่าจะเกือบเกือบสองเมตรนะครับผม ขนาดยาวนะครับผมจากตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับผม ก็ประมาณเมตรเมตรสามเมตรสี่นะครับผม ครับก็กว้างพอสมควรนะครับผมก็ สามารถนอนได้สบายนะครับสำหรับคนเดียวนะครับผม ซึ่งตอนนี้นะผมก็ ยังมีพวก ดินพวกอะไรอยู่เยอะนะครับผมผมต้องใช้ ขวานนะครับผมขวานสับ เลาะเอาเปลือกนอกออกก่อนนะครับผม ด้านในแก่นจะเป็นอย่างนี้นะครับผมแดงมากนะครับผม ครับนี่นะครับ แก่นแดงๆนะครับผมต้องแต่ว่าเราต้องเลาะเนี่ยนะครับที่เลาะออกมาแล้วหน่อยหนึ่งนะครับ นี่นะครับก็คือข้างในเนื้อไม้สวยนะครับผมแต่ว่าข้างนอกก็ เป็นตามธรรมชาตินะครับผม ครับก็ต้องเลาะ ตรงนี้ออกก่อนนะครับผมพอเสร็จแล้วก็ ประกอบนะครับผม ต้องประกอบอีกสองขาข้างหน้านะครับผมนี่นะครับก็มันเป็นประมาณสามเหลี่ยมนะครับ ขาหลังก็มีอยู่แล้วนะครับนี่ครับ ประกอบสองขาข้างหน้า ก็จะเป็นที่นอนได้สบายเลยนะครับผม ครับประมาณนี้นะครับ ก็ ลองชมกันต่อนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะ ทำไปเรื่อยๆแล้วก็รีวิวไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ